โอเค ตรงนี้เป็นบริเวณบ้านที่เรานอนพัก ซึ่งด้านหลังก็จะเป็น หาดน้ำใส อันนี้ก็คือเป็นภายในห้อง ที่เห็นอยู่ก็เป็นห้องน้ำ ภายในห้อง และนี่ก็จะมีบันได สำหรับขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็จะปูที่นอนไว้ นี่ก็ นอนได้ทั้งหมด ห้าหกคนแหละ อันนี้บริเวณด้านหน้าก็เป็นหาด ส่วนนี้ก็จะเข้าได้เฉพาะผู้ที่พัก ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นด้านหน้าของห้องที่เราพักอยู่ บริเวณนี้ก็เป็นบ้านพักริมทะเล อันนี้ก็จะเห็น ทางด้านหลัง ของบ้านพักนะ บ้านพักในโซนที่อยู่ ติดกับทะเล นอกจากนั้นก็ยังจะมี บ้านพัก ด้านหลังอีกแถวหนึ่ง พอดีเรา ต้องย้ายมาอยู่หลังนี้ เดี๋ยวเปิดภายในให้ดู นี่เป็นอีกแบบหนึ่ง ภายในห้อง ก็เจ้าหน้าที่ก็ย้ายมาให้ มีที่นอน มีห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ภายในห้องน้ำ ของบ้านแบบนี้แหละ